ครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มาหาใส่เบ็ดอีกแล้วครับเบ็ดเหยื่อหมักน้ำมันหมู มื้อนี้มาในคลองพี่แหละเลาะป่าพี่ครับ มาลองเบิ่งพี่ จักสิมีปลากดอย่างหยังบ่นี่ก็มาลองเบิ่งนะครับพี่น้อง เลาะปลายปลาเนี่ยอยากมีคนใส่แล้วนี่ยังก็บ่ฮู้ดอกเด้อครับไกลประมาณกิโลกว่าเพิ่นแหละครับจากบ้านมาครับนี่ก็มาใส่ ไปในคลองนี่ครับพี่น้อง ก็เหยื่อหมักน้ำมันหมูนี่ครับพี่น้อง
ไงเฮ็ดอิหยัง
ติด มือล้างยากอะ
เฮ็ดอิหยัง
ใส่เบ็ด
เบ็ดโฟมนะ
เออ
เหยื่ออิหยัง
เหยื่อ หนังหมู
โอ้
เฮ้ยออกน้ำมันหลายแต่ว่า เทียบยากแล้วนี่ครับกระมือ เอาไปใส่
บ่ได้ไปไส มาหาเห็ดแต่บ่ได้
โอ้หาเห็ดได้ย่างเขาเดียวไปหน่อยเดียวก็ครับ
บ่กล้าเข้าไปลึก
มันสิได้เห็ดบ่ซั่น
ตอนนั้นย่างอ้อมคลองพุ่นย่างไปฮอดประมาณหม้องนั้นแล้วก็ขึ้น ตอนแรกเกือบสุดแล้วแหละ ก็เหยื่อเด้
เออ
นี่ยังมาถามอยู่เนาะว่าเหม็นหยัง
น้ำมันมันหลายพอได้หูออกน้ำมันหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเทออก น้ำมันทิ่มก่อนจับยาก
มาใส่เบ็ดโฟมจากหลัง
จักบ่ได้นับจากหลังบุญนี่
น้ำหมู
หอมบ่ ฮะ กินหอมบ่ ได้มาฮื้อจาน
ลิ้น
มันก็หอมตัวนี้ โอ้ กลิ่นหอมหวน ชวนชิม
น้ำมันลดหลาย
นะ
น้ำลด
น้ำมันลด
จริงมันพุ่งแล้วฝนก็สิตกอีกบาดนี้
โอ้ น้ำมันโอ้เกือบเปื่อยเว้ย จับติดมือแล้วมื้อนี้ นี่มือ
อยู่นี่ปลาขะแยงหลายแฮะ
ปลาขะแยงปลากดมีบ่
มี ปลากดมีแต่รุ่นเท่าแขนเขาแต่ปลานั่น
ไผคือ มีไผใดแน่
บอลแล้วนะ น้ำหาง
ฮะ
รุ่นบอลแล้วนะเมื่อกี้ ปลาดุกน้ำหางน้ำหางมันอยู่
มีไผมาใส่บ่
บ่เดี๋ยวนี้บ่มีไผมาใส่อยู่นี่ ไม่ใส่นั่นน้องคุณ บ่มีไผมาเลยอยู่นี่ นี่น้องน้ำพัน น้ำพันอยู่
ครับใส่ จิ้มลงนี่แหละ
นั่น
ลง
น้ำมันดึงไป
โอ้ฟ้าตัวนี้เอาไว้นี่แหละ โอ้
เปิดไปเลย
ติดมือแล้ว
มันดึง
ปลาซิว ปลาซิวมันตอดเล่นเนาะ
เนี่ยมันกระชาก
ฮะ
มันกระชาก
แล้วปลายังมันกินเล่น
เมื่อกี้มันกระชากเลย
มันสิกินยังไวแท้ มันก็ช่าง โฟมจุบๆเลยนะ เห็นล่มบ่เว้ย
โอ้ยคิวตอนนั้นนะไม่มีแต่คนมักมาหนีเลยเนาะ คิว ดิ เครือนี่
มันก็เสียบยากเด้อพี่น้องน้ำมันหมูนนทมื่นครับ มันติดหนังครับ
เอาเป็นไง ไง
ฮะ
ถ่ายคลิปนะ
ถ่ายคลิป
ช่องหยัง
อีสานบ้านโนน
อีสานบ้านโนน
เข้าไปเบิ่งแหน่เด้อ
อีสานบ้านโนน
โอ้
อีสานบ้านโนน
หาเห็ดบ่เขาบ่ได้เห็ดเนาะหาเห็ดบ่ได้ ก็สิใส่นั่นนี่แหละพี่น้องในคลอง หลายคลอง ลองเบิ่งแถวนี้มีปลากดบ่มีก็จักบ่ฮู้เด้อพี่น้องบ่ทันเคยมาใส่ดอก มือเนี่ยแต่เป็นมือแรกครับ
อีสานบ้านโนน เดี๋ยวคืนนี้ลองไปเปิดเบิ่ง
เออไปเบิ่งเด้อ
เฮ้ยตอนนี้ เฮ้ย
ขึ้นนี่ ขึ้นนี่กูเบิ่งน้ำบ่
อีสานบ้านโนน มาเจ้ามาบ้านตะกุดหลายเทื่อไป
ก็มาเรื่อยว่ะ
ทุกคลิปเลยนะ
อืมบ่
คนถ่ายหลายคลิปแล้ว
บ้าง ก็บ้างคลิปแหละที่เพิ่นไป
อืม
วังนั้นเพิ่นกับไปทกปากกระตอบ
บ้านอื่น นาอยู่ใด
ที่เด็กยิงทีไม่ชื่อ
ปลากระตบ มีปลากดบ่มีคนหว่านแหบ่
ก็
วานอยู่วานแต่ทางพูน
ห้อยมี ห้อยพานนำอ่ะห้อยคนมาปิ่งป่า
วานอยู่วานแต่ต้องเป็นไงนั่นแม่ตัวหน้าเจ้า
นั่นแม่น่ะต้นหนาเจ้าเลย
ฮะ
นั่นต้นนาเจ้านะ
ปะคว
ไหน
นั่น
ฝุ่นห้อยบอด
ปลาคอบอน กดมันบ่บอนเนาะ
มึงผู้ใดวานอยู่นี่เด้มันไปวานทางพูน
ใส่เหยื่อปลา
แล้วป้า
เป่า เป่า
มันก็มาอยู่แต่ทางพูน
เป่ามึงเห็นหลังยังขึ้นว่าเมื่อกี้
เออเห็นกัน
อันนี้นี่
มันหนึ่งไง
เห็นหลังขึ้นเลย
มาบอกก็บอกมีคนนอนมาหนีเลยว่ะ
ช่วงนี้ก็ใส่ไปก่อนครับ มื้อเช้าก็มาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งครับ สิมานบ่ครับ โอ้นี่ ได้เอาถุงมือมาเลยพี่น้อง จับนี่ ล้างยาก ฟ้าฮ้องครึมๆพี่น้อง ทำท่าสิตกก็บ่ตกอ่ะอันนี้ก็ค่อยหายไปอีกแล้วครับ โอ้เสียบยากพี่น้อง ใช้บ่ได้ไวหรอกครับ ทำเสร็จแล้วแต่ละหลังนี่ก็ ใช้เวลาจักหน่อยอยู่ นั่น มันมื่นครับ ครับพี่น้องถ้ามาลุ้นมื้ออื่นเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ให้ปึ้งส่ำนี้แหละครับ มื้อนี้ก็มาบอกมากล่าวให้พี่น้องฮู้ว่า มื้อนี้มาใส่เบ็ดปลากดอีกแล้วครับให้ทานลุ้นมื้ออื่นเช้าอีกเทื่อนึงครับ ครับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่ครับคลิปมื้ออื่นเช้าครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ